สวัสดีเมื่อเช้าอีฟอร์ผมพลุเจ้าอีกเช่นเคยนะเดี๋ยวในคลิปนี้นะเราไปทำงานเปิดแพ็คลูมินิเก้กันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าของอย่างนี้ไม่เปิดได้ยังไงสนับสนุนโดยเจน้ำการค้าครบเครื่องเรื่องเติมเกมของแท้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อสำหรับนักเตะที่ผมอยากจะได้ที่สุดในแพ็คนี้นะก็คือรูมินิเก้นะฮะก็โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วอะครับก็หลายๆคนนะผมดูรีวิวมาบอกว่าแพ็คนี้ออกโคตรยากนะแต่ว่าระดับผมเปิดผมเตรียมงบมาแค่900 ทองเท่านั้นนะเดี๋ยวผมขอลองสูตร333นะคือดู epic 3ตัวอย่างละ3ทีนะครับสำหรับตัวรองก็คงจะเป็นเออร์เนสนะส่วนมาตินโอ้ยผมว่าเกือบไม่น่าได้ใช้ไก่กานะครับก็ ไม่ได้กากนะแต่ว่าก็คือแบบยังไงก็ไม่น่าได้ใช้อยู่แล้วก็เลยเล็งว่าคลิปเนี้ยขอลุมแต่สำหรับผมนะผมขอพูดไว้ต้นคลิปเลยลางสังเห่าของผมเนี่ยคิดว่ามาตินแม่งออกว่ะไม่รู้ทำไมนะแต่ในใจคิดว่าโหคลิปนี้แม่งมาตินแม่งมาว่ะไม่รู้ว่าจะมาจริงไหมนะแต่ส่วนตัวใจลึกๆคิดว่ามาตินแม่งออกก่อนลุมอะเอาแค่นี้แล้วกันนะก็ลองดูนะโอ้ยหวังว่ามันจะออกนะขอให้ออกไม่ยากนะเพจหลายๆคนบอกคลิปนี้โอ้แพ็คนี้ออกโคตรยากนะกว่าจะได้ลุมแบบบางคนลากไปครึ่งแพ็คอะบางคนเหมาแพ็คไปแล้วนะเรียบร้อยนะสำหรับผมก็เตรียมมาแค่900ก่อนแล้วกันระดับโนหนึ่งอะวงการอะนะครับมันต้องเปิดอะระดับลุงมินิเก้อะมันไม่เปิดไม่ได้ไงก็ของมันต้องมีอะนะครับน้องๆก็โอเคนะครับคลิปนี้ขอให้ออกง่ายๆนะมาไอโคกูขอเถอะ จบคลิปไปเลยนะครับมาไวๆนะจบคลิปแบบไวๆ รีบๆนะครับมาแบบไวๆรีบๆไป จะได้ไปรีวิวนักเตะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะไอโคมาเลยไหมโอ้โห กูว่าแล้ว900แม่งเอาไม่อยู่นะครับขี้โม้ไปเรื่อยนะเมื่อกี้บอก900เอาอยู่นะครับโอเคข้ามไปเลยแล้วกันนะโอ้โหได้เดวี่นะครับก็ไก่กาทั้งนั้นนะไม่มีตัวไฮไลท์อะไรให้ผมเลย ไปกันต่อครับเพื่อนผมเติมมาอีก 2,000 ทองนะหวังว่า 2,000 นี่น่าจะอยู่นะก็เปิดได้อีก2ทีนะ900 ทองก็คงไม่น่าจะหลุดตรงนี้หรอกผมว่าน่าจะมาสักคนนึงอ่ะคิดว่าคลิปนี้ใครสักคนนึงผมก็โอเคนะถึงจะไม่ได้ลุมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเปิดเองที่หลังก็ได้นะตอนไหนทำคลิปเพื่อนๆก็คิดว่าขอ epic สักหนึ่งคนแล้วกันยับอย่ายากเลยแล้วกันนะแต่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ลุงมาตินนะคลิปนี้นะครับสูตรไอ้333กูว่าไม่ work นะขอกลับไปสูตรเดิมแล้วกันนะไอ้ดูปกติของผมนะ333มีคนเชียร์มาบอกว่าให้ลองเปิดนะก็900ทองกันมาเมื่อกี้ไก่กานะไม่มีอะไรเลยไฮไลท์ก็ไม่ได้นะ มาลองสูตรของตัวเองดูนะประจำช่องเลยนะครับคลิปนี้ก็เฮ้ยมาเถอะวะลูมิเกะ ออกง่ายๆนะครับอันนี้ก็โอ้โหขอดูเออร์เนสหน่อยแล้วกันนะเมื่อกี้ดูลุมก่อนจะเปิดไม่ออกนะครับขอดูเออร์เนสนะคลิปนี้ขอให้ออกไม่ยากอ่ะหลายๆคนบอกออกยากผมก็ใจวิวๆเหมือนกันนะบางคนบอกโหครึ่งแพ็คถึงจะมา ผมว่าไม่น่าถึงหรอกมั้งนะครับสัก30-40 ตัวก็คงมาแล้วคลิปเนี้ยระดับโคนามิเขาใจดีไงบริษัทเขาคุณภาพนะมันไม่น่าจะมายาก มา โคโอ้โหไอ้ควายไอ้โค มึงรั่วปะเนี่ยโอ้โหแล้วได้เฮ้ยไฮไลท์นี่ยังดีนะครับคุณโค ยังดีนะครับ ถือว่าบริษัทน่าสนใจนะผมเล็งจะซื้อหุ้นอยู่นะบริษัทดีนะโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราไปลองสูตรลองเชิงกันดูนะครับไอโคเฮ้ยโคของดีทุกคนโคบริษัทดีนะเขาไม่เอาเปรียบผู้เล่นหรอกแบบเชื่อดีเปิดไปไม่ถึงครึ่งแพ็คมาแล้ว ครับพัก 30-40 ตัวเดี๋ยวก็ออกแล้วลูมินิเก้เขาบริษัทเขาดีนะครับอันนี้ผมขอลองสูตรเดิมนะก็ได้ตัวไฮไลท์มาก็ดูตัวไฮไลท์แล้วก็ไปเปิดแพ็คนะครับโอ้โหบริษัทของยังดีอะนะครับอันนี้คือกูชมขนาดนี้มึงต้องออกก็แหละไอโค นะ ชม cheer up ขนาดนี้นะแพ็คนี้ก็น่าเปิดนะเพื่อนๆโอ้โหไปจัดกันได้เลยแพ็คของดีมากระทุ้งให้แล้วนะมาดิมาไหมเฮ้ยเรียบร้อยเป็นไงล่ะโอ้ยไอควายไอโคตวย ได้โอโมไอหนุ่มเนื้อหอมอีก กูเห็นไฟแวบๆเมื่อกี้นึกว่าลุงแล้วโอ้โหเชียร์ฝ่าพูดเชียร์กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้ง ไม่ให้อะไรเลยนะครับมากันต่อเพื่อนๆเมื่อกี้ได้โอโมเดี๋ยวเราไปเข้าสูตรเข้าเชิงนะครับด้วยการดูไอตัวเมื่อกี้แหละนะครับโอโมบีทเอ็กเซลนะครับไฮยีน นะไอหนุ่มโอโมอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะดูตรงนี้นะครับโอเค ไอโคถ้าไม่ได้นี่กูด่าแล้วนะลากมาเนี่ยโหตอนนี้คือใกล้ครึ่งแพ็คนะครับคือผมว่าทีต่อไปน่าจะออกแล้วเพราะว่าอะไรใช่ไหมเพราะว่าตามมาตรฐานในการออกอีกสักทีสองทีผมว่าน่าจะต้องมาแล้วเพราะว่ามาตรฐานการออกมันอยู่ประมาณ50 ต่อ 1นะครับ50 ต่อ 1 epic แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะแต่ก็คิดว่าขอคนแรกลุมๆไปจบเพราะว่าเออร์เนสก็ไม่น่าจะได้ใช้นะโอ้ตอนนี้คือแบบขี่คอกันลงแล้วมาลุมเลยไหมลุมโห ไอโค ไอโค ถามจริงๆเนี่ยคือผมสงสัยแล้วพักหลังๆเปิดแพ็คมาเนี่ยกูอยากรู้จริงๆนะบริษัทโคนามิเนี่ยเขาแบบเดือดร้อนหรือเปล่าวะคือแบบอารมณ์ประมาณแบบบริษัทใกล้เจ๊งหรือแบบขาดทุนมั้ยหรือแบบต่อสัญญากับพวกนักเตะหรือแบบซื้อลิขสิทธิ์มาจนแบบตังค์หมดหรือเกิดอะไรขึ้นวะคือแบบช่วงหลังๆผมเห็นสังเกตหลายทีนะคือมันแบบเหมือนร้อนเงินน่ะเอาจริงๆนะอันนี้คุยกันเลยแบบบริษัทแม่งเหมือนร้อนเงินน่ะโอ้โหคือแบบเปิดออกยากชิบหายหลายแพ็คที่ผ่านมานะ แบบบริษัทมันเหมือนร้อนเงินจริงๆนะช่วงนี้ยิ่งแพ็คนี้ผมว่าดูแม่งร้อนแปลกๆมานะต้องมาแล้วนะโอ้โห กลัวชัดแล้วชัดแล้วแบบนี้คือกลัวบริษัทแม่งใกล้เจ๊งหรือไม่ก็แบบโอ้โหแบบซื้อลิขสิทธิ์จนแบบไม่มีตังค์มาแจกผู้เล่นแล้วอ่ะโอ้โห เกินไปเพื่อนๆผมเปิดมาเนี่ยลากมาจะครึ่งแพ็คอ่ะอุ้ยแม่งผิดปกติแล้วปกติคือแบบ50ตัวมันอย่างน้อยต้องมา1อันนี้ผมขอดูแบบ ดูเท่าไหร่ก็ไม่ออกอันนี้ขอดูแบบยกทีมเลยนะเมื่อกี้ ถ้าเกิดตอนนี้ไฟดำยังคุ้มนะอันนี้บอกไว้ก่อนถ้าไฟดำนี่ยังคุ้มนะถ้ามาตอนเนี้ย เฮ้ยลากมาจะครึ่งแพ็คอะไม่ออกโหผมเห็นรีวิวหลายๆคนบอกเปิดครึ่งแพ็คไม่ได้เปิดครึ่งแพ็คได้ตัวเดียวโหชิบหายแล้วกูนี่เดินตามรอยทุกคนเลยเนี่ย มีใครออกง่ายไหมแพ็คนี้ผมเห็นแต่ละคนรีวิวบอกออกยากทุกคนมาไหมโอ้ย เฮ้ยไอโค โอ้โห มึงเกินไป โอ้ โอ้ปวดหัวเลยกูปวดหัวเลยพาราเซตามอลนะโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ได้ยังไม่ออก ลากมาครึ่งแพ็คของแท้ อันนี้คือครึ่งแพ็คของจริงนะ ไม่มีเงาเลยไม่มีเงา epic สักคนอ่ะโอ้โหกลัวแบบผิดปกติแบบครั้งใหญ่แล้ว เอาจริงถามตรงนะมันลืมป่ะวะคือแบบเฮ้ยไอโคคิดว่าแพ็คนี้มันพวกแพ็คแบบการ์ดแบบ standard ป่ะผมเปิดแพ็ค standard อยู่ป่ะเนี่ย เฮ้ยมึงลืมปะเนี่ยว่ามี epic ไอโคลืมปะเนี่ย เฮ้ยนี่เปิดแพ็คไม่ใช่แพ็คพวกแพ็ค standard player นะนี่แพ็ค epic นะเว้ยมึงลืมปะเนี่ยมึงลืมใส่นักเตะให้กูปะเนี่ยต้องมาแล้วทุกคนถ้าไม่มาก็เหมาแล้วโอ้โห ชิบหายไอ้ควายไอ้โคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยแสงมันแปลกๆว่ะเพื่อนมันเป็นสีเหลืองอะเฮ้ยกลัวได้ลุ้นว่ะเฮ้ยได้ลุ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะลุมลุมหัวทองอะลุมดิ เบอร์10เฮอร์เนสชิบหาย กูลากมาครึ่งแพ็คแม่งยัดเออร์เนสให้โอ้โห หัวจะปวดผมเห็นหลายๆคนบอกครึ่งแพ็คได้ลุม ลากมาครึ่งแพ็คแม่งยัดเออร์เนสใส่หน้าโอ้โห กูจะบ้าจะบอ แล้วงบแม่งหมดแล้ว เหลือพันทองอ่ะเพื่อนๆโอ้โหเอาไงอ่ะ โหเชื่อดิทีต่อไปมันโอกาสมันออกมันแทบจะเป็น 0% นะปกติ epic มันไม่ค่อยออกต่อเนื่อง คือ เอาไงดีวะเพื่อนเดี๋ยวขอลบนักเตะกัน เอาไงเดียเปิดต่อหรือพอแค่นี้เดียเพื่อนๆโอ้โห ทุกคนช่วยโอ้โหเป็นกำลังใจหน่อยดิ ขอกำลังใจหน่อยโอ้โหเอาไงเดียลากมาครึ่งแพ็คแม่งได้เออร์เนสคนเดียวคงต้องต่อแหละเหลืองบอีก 1,000 ทองนะทุกคน คือแบบ แม่งต้องมาแล้วแหละ เอาไงดีอะคิดหนักเลยอะแบบ คือปกติ epic มันไม่ค่อยออกต่อเนื่องไงแบบหรือจะพอก่อนไหมคุ้มแล้วมั้งเนี่ย โอเคนะไม่เป็นไรเพื่อ FC นะเพื่อคนดูนะผมขออีก 1,000 ทองสุดท้ายแต่โอกาสออกนี่คือแทบจะ 0% นะเผื่อได้เผื่อออก epic นะขอเถอะนะบริษัทโคนามิเนี่ยเขาใจดีอยู่แล้ว ไอโคกูขอเถอะโหเฮียลากมาครึ่งแพ็คอะทีต่อไปแม่งขอลุมเถอะวะถ้าลุมเนี่ยคือจบนะ บริษัทเกมเขาดีนะผมเชื่อใจนะบริษัทนี้คือแบบ มันของดีไงนะก็แบบ ยังไงเขาแบบไม่เอาเปรียบผู้เล่นหรอกนะเขาแบบโอ้โหบริษัทแบบ คุณภาพนะนักเตะดีนักเตะเก่งทุกตัวด้วยมาเถอะขอร้องเฮียกูแบบไม่ไหวแล้วเฮ้ยแล้วมาไหมเฮ้ยโอ้โห โอ้โหบริษัทโคนามินี่เขาของดีครับทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้วโอ้โหมาแล้วนะครับน่าไปซื้อหุ้นเก็บไว้เลยนะครับลุมมินิเก้ ขอร้องชมขนาดนี้ต้องลุมแล้ว เบอร์เฮ้ย ไอ้ควาย โอ้โห ไอ้โค โอ้แบบ กูท้อใจจัดจริงๆแบบโหลากมาครึ่งแพ็คอะบริษัทยังกาก นะบริษัทกากกับบริษัทแบบก็หลงป้งอะผมว่า เฮีย ลากมาขนาดนี้มึงยัด มาตินใส่อะมึงก็เกินไปไหมไอโคทุกคน ขอร้องอะนะกดไลค์กดติดตามใจผมหน่อยผมท้อจัดผมยังไม่ถ้าเกิดใครเห็นหน้าผมนะตอนนี้กูหน้าโคตรเจื่อนอะ แบบไม่ไหวจริงๆว่ะโหลากมาขนาดเนี้ยแล้วเมื่อกี้แม่งไฟลุงแต่ได้มาตินอะกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะทุกคนกดไลค์กดติดตามใจผมหน่อยนะผมท้อจัดเลยเฮียไอโคแม่งเหลี่ยมพอแล้วคลิปนี้